เออ มันไม่ใช่น้ำปลาเลย น้ำปลา ดนตรีมันเพราะเพลงเนี้ย
ไม่ บ่าวนุไปร้องไอ้ cover เสร็จยังป้า
แล้ว
เปิดได้แล้วบอก
ยัง
อ๋อ
เขาต้องทำแล้วส่งมาให้
อ๋อ
อ๋อ พี่นุไปออกอะไรกันแล้วเหรอ
อาบน้ำไปลูกไป
เออ cover
เขาไป cover เพลง
อาบน้ำดีกว่าน้องเฟื่อง น้องเฟื่องอาบน้ำดีกว่า
โอ้ย เป็นไงเนาะ คน
แก้มตุยมากเลยอะ
เหนื่อยแทน
โอ้ นั่นเหรอ มันละคัน
อาบน้ำ
ไปมีลูกไป
ก็ไอ้จำจะแปะ
เบิ่งคนละมา
สดน้ำเบิดเลย
พริกสดเลยนะ ไปแกงไหม้เด็ก
เอ๊ะ มีอะไรกิน ค่อยกินได้บ้างนี่
แกงผักหวานค่ะ พี่นาที
มากินแล้วแกงผักหวานถามทำไมเนี่ย
ย่างอยู่ในตู้ไก่ ไก่นะมัน
ไก่ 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 เออ ไก่ ไก่
ไก่เผือ
พ่อเธอจะไม่กินผัก
ไก่อะไร ไปอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำไป อาบน้ำเลย
ไปอาบน้ำแล้ว
เฮ้ย ทอดหมู
พี่ที
ครับ
ไปหากะละมังให้ดูก่อนน่ะ
มีอยู่ห้องน้ำเลย
นี่ ไม่ใช่ มันมีกะละมังสีดำป้าซื้อมาใหม่อยู่น่ะ มันอันนั้นคลุมอยู่ข้างหน้าบันไดน่ะ เอาผ้าออกแล้วก็
อาบนี่เหรอ
อาบเลย
อันนี้มันไม่มีกะละมัง
ป้าไปจับอาบก็ได้ จะหลับยังอะ จะหลับยัง
แม่เขา
เดี๋ยวเรากลับแล้ว
อาบให้ลูกสบายตัว
แล้วเดี๋ยวจะหลับกลางทางเนี่ย
โอเค ไป
ทั้งวันนอนแค่ครั้งเดียวเองไม่ใช่เหรอ อาบเลย
ไอ้เนื้อทอดได้ไหม ทอดสองชิ้นได้ไหม
ล้างกะละมังมาดิ
ทอดพี่หน่อย ทอดสองชิ้น
มันหอมเนาะ แก้ม
ทอดพี่หน่อย
ว่าอยู่ตรงหน้าบันไดอะไรที่มันผ้าคลุมอยู่อะ
อยู่ตรงไหนป้ากะละมัง
ผ้าคลุมอยู่หน้าบันไดเลือกเลย ตรงเตียงอ่ะ ตรงขาเตียงที่ข้างหน้าบันไดอ่ะ
อะไรห้องสี
ซอง ซอง ซอง
ตัวนี้แหละ
เออ
ก็ผมมองเลยหาไม่เจอเลยไม่รอด เสือสำลีก็สวยนะเพลงนี้น่ะ
แม่มันได้ดู
เสือเขาขออนุญาตเจ้าของเพลงแล้ว เสือเขามาทำสวยมากเลย เนื้อทางญี่ปุ่นน่ะ เสือทำสวยมาก เอาเพลงมาประกอบเฉย
ๆ พี่ละวันไปทางไหน
อยู่นั่นแหละ
เราไปส่งเจ้า เขาจะส่งทำนะคะ
เขาไลฟ์สดอยู่ คนเด็กที่ปังคนเลยจะส่งอีก
แล้วแต่ละ
แม่นั่นด้วยเด้อ
ไม่เปิดเคยนะ
มาแบ่งลูกภาษา
เอาสมอน
ด้านหนึ่งเด้อ
เอ๊ะ มาทน
แต่มันอยู่เพื่อนมือ แต่เมื่อเพื่อนเขาแค่หัวหัวเดินทางหนึ่งเลย
มันเจ็บอยู่มั้ย
มีเจ็บค่ะ มัน
ค่อย
ข้างดิ
หลังจากที่ค่อย มันต้องอื้อของค่อยแน่นอนเลยหลังจากที่ค่อยล้างหูดังมันนะแล้วยังไม่อยู่บางเธอก็หูอื้อที่คือน้ำลายตลอด
ที่เหลือก็ทำเลย แค่หูแล้ว กี่อะไรมึงเนี่ยเก่า
การมันนะมันน้อยคนหรือเปล่ามันละเฮาเลย
เปิดเลย
แต่ไม่เคยแค่หูเลยนะแค่แล้วก็บึกเข้าไปเลย
จะตั้งจะไปหาหมอน้ำลุง
ให้ FC จะพาไปแกงผักหวาน
มันตัดเข้าไปเลย
ยายซ่อมผักหวานก่อน
ไปหาหมออะไร
ซ่อมผักหวานให้แม่ออฟก่อน
ไม่เคยเข้ามา ไปอย่างละ
ลุงป้า
ไหนมานี่
เดี๋ยวคนลุงมัน
นี่
เออมาแต่คน
กำลังจะแกงใหม่
เก่งโลกเก่งโลก
ตอนนางเอกเด้อันนี้คนละซื้ออาหาร กินโลดกินโลดอันนั้นนะ
กินรส
ไปมาซื้ออาหารซื้ออาหาร
นี่นะคะจะแกงใหม่
คนละซื้ออาหารปลา
ซื้ออาหารซื้ออาหารซื้ออาหาร
เจ้ากิน
มีทั้งยอดมีทั้งใบนะคะ FC แกงผักหวานถ้าใส่ไข่มดแดงนี่จะแซ่บหลายเด้อ
แกงผักหวาน มดแดงบ่มี
หากล้องดู คนเดี๋ยวไปกินเขาดูกัน
อันนี้เราก็เอาแล้วมันถูกเป็นมากแล้ว
หมดเลยให้แม่
ไม่เก็บเป็น
พูดเก่งมาก
โอ้ไอ้นั่น
หมากแล้ว
พูดเอาเป็นดอก
ก็ต้องหูแบบนี้แหละ
โหขึ้นน้อยเลยค่ะ
แต่ต้องเอาไปแกงไปล้างเด้อ
เอาแล้วก็แก่คืน
ป้าแตน
ก็แล้วก็แกงแหละเอาล่างหูเลย
ถ้างั้นเอาไปล้างแล้วมันก็อันนั้นแล้วมันก็สิเหี่ยถิ่ม
ร้องร้องเพลงเจ้าเด้อเมื่อกี้นี่ได้หน่อยเดียวล้มจบช้
อืม
ก็เป็นยังเห็ดหยุ่มๆลงก็เอาเลย
ฮะ
อะไร
ำฮะอะไรนะ เออนะเขาก็มาแล้วกินเซ็ตหมดเอสเอามา
ของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่ อันเก้าดิสาฟ้า
แอดมินก็ แอดมินก็
อันเก้าถ้ามันหล่นก็เอามันก็ได้
นี่มันแก่แล้วเอาออกเลย
บางอันเก้า
อันเก้าป่ะ
เออแต่อันเก้าก็ได้อยู่
ได้
เดี๋ยวไปก่อน
อันเก้าเธอก็หมุนเห็นมันมัดยืดไปนี่ก็เอาตัวดำในหมุนเพื่อตัวขาวนะ
มันโลมไหนวิว
อ๋อ
นี่มึงนี่มันละคร
พี่เป็น มันงองแงงงองแง
แต่ไม่เก้ามันละคร
อืม
อ่ะมันเปื่อยหมดแล้วพี่มาอยู่น้ำพัด
อันนี้ทำไว้ให้ลุงเด้อ FC อันนี้ทำไว้ให้ลุงกิน
กินข้าวมากินข้าวก็
มันหอมเดินไปไหนแล้วล่ะ
ไปกินข้าวมาที่เราบอกว่า